สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับผมก็จากที่ได้โพสต์ไปในหลายๆกลุ่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเห็ดนะฮะก็มีหลายๆคนสนใจไถ่ถามกันมา ถามว่าพี่ครับถ้าสนใจอยากจะเพาะเห็ดเนี่ยต้องเริ่มยังไงนะครับคลิปนี้ก็เลยมาถ่ายชี้แจงนะครับว่าวิธีการเริ่มต้นในการทำเห็ดเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นยังไงนะฮะลงทุนเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เอาละครับผมจะแยกออกมา2อย่างด้วยกันนะครับในการลงทุนการทำฟาร์มนะครับอย่างที่1เลยนะครับแบบที่คนนิยมทำทั่วๆไปก็คือ รับก้อนมาเปิดดอกนะฮะก็คุณก็ต้องไปหาฟาร์มเห็ดในละแวกใกล้เคียงกับที่คุณอยู่นะครับผมเพื่อที่จะติดต่อขอซื้อก้อนของเขาเอามาเปิดดอกนะครับนี่คือวิธีที่1หรือวิธีที่2คุณทำจนชำนาญแล้วนะครับจนรู้แล้วว่าจะเลี้ยงเขายังไงดูแลรดน้ำอะไรยังไงนะครับคุณก็เริ่มที่จะอยากทำก้อนเองนะฮะเพราะว่าจะได้ลดต้นทุนลงไป วิธีนี้นะครับก็จะต้องลงทุนมากขึ้นกว่าวิธีแรกนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เอาเรื่องวิธีการลงทุนวิธีแรกก่อนนะครับว่ามันควรจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับก็คือวิธีการรับก้อนมาเพาะนะครับ วิธีที่1นะครับการเริ่มต้นอย่างง่ายนะครับก็คือขั้นแรกนะครับให้เราไปติดต่อนะครับเลือกซื้อก้อนจากฟาร์มที่เราเชื่อใจได้ไว้ใจได้เน้นฟาร์มที่อยู่ในรัศมีละแวกบ้านละแวกตำบลอำเภอจังหวัดเรานะครับอย่าไปเอาฟาร์มที่อยู่ไกลนะครับ1จะต้องเสียค่าขนส่งนะฮะ2ก็คือเวลาเราต้องการขอข้อมูลหรือขอความรู้เขาเนี่ยเราจะลำบากในการเดินทางนะครับ ผมมีหลักการเลือกก้อนเชื้อในการเลือกซื้อก้อนนะฮะให้เพื่อนๆเอาไว้คิดดูนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆอย่าไปเชื่อจากรูปโซเชียลที่เห็นนะครับว่าโอ้โหเห็ดออกเยอะแยะอลังการมากมายมันจะต้องดีแน่นอน อันนี้ควรจะไปดูด้วยตาตัวเองนะฮะสมมติว่าเราไปที่ฟาร์มเขาก็ขอดูหน่อยนะพี่เห็ดออกเป็นยังไงบ้างครับ ก็ลองเข้าไป แวบๆมองดูก่อนนะฮะว่ามันออกจริงอย่างในรูปหรือเปล่านะฮะอันดับที่2นะครับก็ จงเลือกฟาร์มที่มีความมั่นใจในความรู้ของเจ้าของนะครับเขาควรที่จะให้ความรู้เราได้ในการที่เราจะเลือกเพาะเห็ดนะครับอันนี้สำคัญมากนะฮะอันดับที่3นะครับจงเลือกฟาร์มที่มั่นใจว่าจะให้ความรู้แก่เราได้ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่แค่ครั้งเดียวคือไปปุ๊บซื้อก้อนแนะนำอย่างดีเลยนะครับพอเอาไปเห็ดไม่ออกโทรถามก็ไม่รับอย่างนี้ไม่โอเคนะครับลองดู feedback กันดีๆนะครับอันดับที่4นะครับก่อนเลือกซื้อก้อนนะคะให้ดูผลลัพธ์จากการเปิดดอกเห็ดของเจ้าของฟาร์มนั้นด้วยนะครับก็คล้ายๆกับข้อแรกนะครับก็คือถ้าเขาเปิดดอกด้วยเราก็ขอดูดอกเขาหน่อยว่าเห็ดเขาออกดอกเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าออกดอกดีก็เราก็จะมั่นใจได้ในประมาณหนึ่งนะฮะ ข้อที่5นะครับเงินนะครับเงินของเรานะครับที่เราจ่ายไปนะครับมันไม่ใช่เงินของคนอื่นนะครับเราไม่ต้องไปฟังคนอื่นให้มันมากนะครับเราเชื่อตัวเองให้มากๆนะครับเราไปฟังคนนู้นเอ้ยฟาร์มนั้นดีไอ้นี่ฟาร์มนั้นดีคนนั้นแนะนำอันนี้ เราเป็นคนจ่ายตังค์นะครับเวลาออกดอกหรือไม่ออกดอกเนี่ยเราเลือกเองนะครับเราต้องดูให้ดีนะครับ ข้อที่6นะครับก็คือในเคสที่เราซื้อก้อนฟาร์ม A แต่ฟาร์ม A ให้ฟาร์มรู้เราไม่ได้นะครับผมเราต้องไปปรึกษาฟาร์ม B นะครับอันนี้ก็แสดงว่าเราถือซะว่าเราเสียค่าเรียนนะครับ <laughs> กำลังเสียค่าเล่าเรียน การทำเห็ดนะครับ ข้อที่7นะครับก็ อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับเราก็ต้องดูให้ดีนะครับดูให้รอบคอบตัดสินใจแล้วก็อย่าให้มันผิดพลาดนะครับใช้ครั้งแรกเป็นบทเรียนนะฮะผมก็ขอให้รายใหม่ๆทุกคนนะครับโชคดีนะครับในการเลือกซื้อก้อนเห็ดต่างๆนะครับเอาละครับวิธีการแนะนำการซื้อก้อนเห็ดก็มีประมาณนี้ส่วนการเริ่มต้นก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องสร้างพอเราสั่งก้อนเชื้อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กลับมาสร้างโรงเรือนรอได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอก้อนเต็มประมาณ1เดือนเขาก็จะนัดเราไปรับก้อนมาเปิดดอกนะครับ ทีนี้เราก็สร้างโรงเรือนนะฮะเราก็ไม่ต้องสร้างแพงครับเอาแบบง่ายๆก็ประมาณโรงเรือนสัก 3-4,000 บาทนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็ไม่ต้องให้มันดีมากนัก เอาประมาณไม้ยูคา ไม้ไผ่นะครับมีสแลนที่เขาแบ่งขายเราเอามาล้อมมีจาก เอาโรงเรือนประมาณสักขนาด4คูณ6เมตรหรือ4คูณ5เมตรก็ได้นะครับโรงเรือนขนาดนี้เป็นโรงเรือนที่ กำลังควบคุมอากาศดีนะครับแล้วก็จัดการง่ายนะครับก้อนก็ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปใส่ก้อนได้ประมาณสัก 2,500 2,700 ราวๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าถ้าสมมติเราลงสัก1,000 ก้อนแรกเนี่ยมันดีเราก็ไปเอา มาอีกก็ได้นะครับเพราะว่าโรงเรือนเรายังมีที่ว่างพอให้ใส่อีกนะฮะพอสร้างโรงเรือนเสร็จนะฮะรับก้อนมาเปิดก็รดน้ำดูแลนะฮะให้ความชื้นเขาเหมือนปกติอันนี้คือวิธีการเริ่มต้นแบบ รับก้อนมาเปิดนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเนี่ยผมจะลงลึก ในขั้นตอนของรายได้ในการที่เรา รับก้อนมาเปิดว่าเรารับก้อนมาเปิดต้นทุนก้อนเท่านี้ ราคาขายเท่านี้ได้กำไรเท่าไหร่ก้อนมีอายุเท่าไหร่อยู่ได้กี่เดือนค่าน้ำค่าไฟเราจะคุ้มไหมแล้วเราไปขายเนี่ยเราควรจะขายกิโลเท่าไหร่ขายใครขายที่ไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวทำเป็นตอนต่อไปต่อจากตอนนี้นะฮะแล้วก็ตอนหน้านู้นเลยต่อจากตอนที่2เนี่ยก็จะเป็นตอนที่เราจะพูดถึงเรา กำลังจะมาทำก้อนเองบางที ทำไปทำไปเอ้ยเข้าที่เข้าทางโอเคน่าสนใจอยากทำเองผมจะแนะนำให้ว่าเริ่มยังไงนะครับ หรือว่าบางคนทำไปไม่ได้เข้าที่เข้าทางหรอกแต่ว่าเสียหายเยอะแยะซื้อก้อนมาก้อนก็ไม่ได้ดีนะครับเก็บก็ไม่ได้ราเขียวก็กินนู่นนี่นั่นสารพัด เบื่อแล้วทำเองดีกว่าก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่า วิธีการทำเองเราควรเริ่มต้นยังไงไปสั่งขี้เลื่อยที่ไหนซื้ออุปกรณ์ยังไงนะครับสร้างโรงเรือนแค่นี้พอไหมนะครับทุนที่เริ่มต้นเราจะใช้เงินกี่บาทนะฮะเดี๋ยวมาดูกันคลิปต่อจากคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเบื้องต้นก่อนในการเลือกซื้อก้อนเชื้อนะครับแล้วก็ในการลงทุนในการทำฟาร์มนะครับแบบง่ายนะฮะโอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ